งบไม่เกิน 20,000 สตาร์ทมือด้วย Yamaha Finn นะครับผมล้อแม็กตัวท็อปสตาร์ทมือครบนะครับดูรอบคันก่อนพลาสติกมีซีดตามอายุแค่นั้นนะครับสีโอเค ตัวรถโอเคยางหน้าหลังเต็มใช้งานได้เลยนะครับ สีผมว่าโอเคมากเลยนะแล้วก็มีแค่เรื่องพลาสติกที่ซีดนะครับผมตัวนี้เป็นรถปี 62 ไมล์วิ่ง 40,000 กิโลเครื่องยังนิ่มกริบอยู่เลยนะครับตัวนี้เดี๋ยวเราถ่ายน้ำมันเครื่องให้ขายตามสภาพเดี๋ยวดูด้านใน เบาะเก็บของยูบอกใหญ่แบบนี้นะครับผม Yamaha Finn นะเผื่อใครไม่เคยใช้ Yamaha Finn ตัวนี้เนี่ยเรียกว่าเครื่องยนต์เนี่ย นิ่มแล้วก็ตัวนี้ได้เป็นระบบสตาร์ทมือด้วยนะครับเดี๋ยวตามให้ดูก่อน ติดแล้วอันนี้นะครับผม ไม่ดังไม่ควันเครื่องนิ่มปกตินะ ก็ เพื่อนๆที่ถามกันมาก็จัดให้นะครับผมบอกว่าอยากได้งบประมาณแบบน้อยๆหน่อยนะครับผมเอาไปใช้งานนะครับก็เอาไปแล้วกันคันนี้ผมขายอยู่ถ้าตั้งอยู่หน้าร้านจริงๆแต่ประมาณ2กว่าๆนะครับผมอาจจะ2 2 2 3นะจัดโปรให้ไป 19,900 พอ 19,900 แบบตามสภาพนี้เลยนะที่เห็นผมจะไม่ทำอะไรเพิ่มนอกจากถ่ายน้ำมันเครื่องแล้วก็เช็คระบบรถเบื้องต้นให้นะครับก็ใครสนใจนะเห็นถามกันมาเยอะเพื่อนๆถามมาเยอะนะงบไม่เกิน 20,000 เอาตัวนี้ไปแล้วกัน 19,900 ได้ตัวท็อปล้อแม็กสตาร์ทมือครบของ Yamaha ด้วยฟินตัวนี้นะครับผมเดี๋ยวมีคันใหม่พามาดูอีกวันนี้เอาให้ชมอันนี้ก่อนนะโอเคครับผม